ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile นี่อยู่ผมมหาเทพ K9ด้วยนี่จะอยู่กับกิจกรรมกระชับมิตร clan ของซาเรฟอีสปอร์ตกิจกรรมเปิดตัว SLEEP gen ที่ 7 ด้วยนะจ๊ะวันนี้ตอนที่ 2 ถึง 10 เป็น SLEEP อีสปอร์ต 11 เป็น4คูณ100อีสปอร์ต 12 เป็น 52 อัพอีสปอร์ต 13 เป็น 9 เคอีสปอร์ต 14 เป็น 12 NS นะ 15 เป็น OM นะครับนะ16 16 เป็นวันนาย17 เป็นSnapshot 18 หมุนอุ้ยปุ้ยนะครับผมนะ19 ทอยอีสปอร์ต 20 191 โปริสอีสปอร์ต 21 เป็น SMC 22 เป็น 500 cc 23 เป็นท่านขุน TK 24 เป็น PUBG Family 25 เป็น UDS นะครับผมนะอ่ะตรงนี้นะครับผมนะแล้วสแนปสายยิงเขาง้างเด็ดเข้ามายังไงพี่โอ้มี damage มาติดมา แล้วเพื่อนยังน็อกแล้วได้ขวาสแนปขวายิงน็อกหนึ่งเหมือนกันและสองอ่ะ double knock ไปเลยครับพลอย12 NS โอ้โหอย่าเดินโลกเขาเก็บสี่หรือเปล่าฮะโอ้เหลือคนเดียวแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวต้องดู สามล็อกครับตรงนี้แฮตทริกไปแล้วครับพลอยโอ้ลากเก็บหนึ่งลากเก็บสองเขาดึงกันอยู่หลังหินเห็นหรือเปล่าเห็นไหมครับพลอยเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้โหอย่าบอกนะว่าหมดตี้แล้วเก็บสองอีเลนไปแล้วเอาเห็นแล้วครับตรงนี้โอ้แล้วเป็นต้นน้ำครับฝั่งนู้น โอ้โหยังไงครับต้นน้ำบอกโอ้โหมันจะเก่งไปไหนวะตรงนี้เอาแล้วยังไม่เช็คก็เช็คหรือเปล่าเก็บหมดไหม แล้วเรียบร้อยคัดสี่ไปครับตัวตึงของทีมก็เหลือจะเชี่ยตาจะบอดพี่ โอ้โห นี่ครับอย่างกับเล่นไม่จัดอันดับครับผมละเงืดมีใครเงืดเหมือนผมบ้างพูดใครไม่รู้อยู่คนเดียวภาคคนเดียวถามใครอะไม่รู้เหมือนกันแล้วโกโก้อ้าวมีปะทะแล้วครับตรงนี้โกโก้ ยังไงครับเพื่อนเจอหรือเปล่าแล้วบ้านตรงนี้ DPS สวนน็อกดาวน์ไปหนึ่งก็ E20 แล้วสแนปขวายิงหายไปเลยก็ลากหายไปโกโก้ลุยเดี่ยวแล้วมีเพื่อนค้ำไหมครับแล้วสองน็อกไป double knock ของโกโก้โอลเคโซมาหายอีกหนึ่งครับตรงนี้เข้ามาทำไมอย่าเดินโล่งอย่าแหลนโล่งครับอย่าแหลนโล่ง โอ้โหนี่ครับขึ้น scope ต้องมีน็อกมี kill ครับโกโก้โกโก้โกโก้โดนมาแต่เจ็บวงครับขออนุญาตดึงยาก่อนพี่ทันไหมยังทันอยู่ครับ damage ไม่ค่อยแรงทันไหมพี่ทันไหมไม่ทันสุดท้ายโดนสวนมาก็เป็นแสงสวมครับเปิดมาน็อกไปอีกหนึ่งมาแล้วครับตรงนี้ไซก้าของเบบี้ แล้วเจ้าแบงค์หลังกำแพงน็อกหนึ่งไปครับตรงนี้โอ้จังหวะ มาวลิกเดินทั่วมาวลิกเจ็บจัดพี่มาวลิกเจ็บจัดมาวลิกโคตรเจ็บเจ็บวงมาวลิกเจ็บวงไม่รอดสุดท้ายไหลไปครับไหลหรือเปล่าเดี๋ยวโอ้แป๊บไป kill double kill ก็ตัวของเบบี้อีกครับเจ็บเจ้าแบงค์กันนะมาวริกไปกันแล้วจะเซตเพื่อนได้ด้วยกันตรงนี้แล้วเขาชาร์จเลยครับเขาจะเข้ามาเคลียร์ครับตรงนี้เบบี้เบบี้จอดไปแล้วอะ เบบี้ของหมุนปุ้ยคนสุดท้ายไม่รอดสุดท้ายวันนายก็มาเคลียร์คิวให้ส่งจบนาที10ไปสลิปแสงสมกดทางหน้าของวันนายล้มไปหนึ่งจะโดนเพื่อนเขาสวนแต่หลังมาเฉยเลยครับตรงนี้สแนปโอ้สแนปมาเอาหลังให้ครับ โอ้เหลือคนเดียวยังได้เอาหลังอะขอคิวก่อนพี่ขอแต้มก่อนได้ไหมขอแต้มหลากไหมตรงนี้ต้องดึงยาครับเพื่อให้ได้คิวครับตรงนี้แล้วอุ่นไหลช่วยกันเล่นไป อู้เหลือคนเดียวครับมีแค่4แต้มคนตรงนี้ทางด้านของสแนปจังหวะดึงยาปอนหัวอย่าปอนหัวเขาเห็นอย่าปอนหัวอย่าปอนหัวอย่ายืนโล่งอย่าแลนโล่งสิไม่ได้คิวแถมเสียคิวอีกครับเสียแต้มไปโอ้โหเหลือจะเชื่อตาจะบอดเพียวในบ้าน3คนเลยครับ SMC ไปโดนท่านของโซเฟอร์ครับเปิดดาวไป1อีลิกไม่รอสุดท้ายโดนจบแบบที่5ไปแล้วเป็นทอยเก็บคิวไปได้ครับแล้วล็อก3คนมาโดนยิงด้วยเป็นตัวนี้วันได้พลอยได้น็อกหนึ่งเหมือนกันเอาแล้วก็น็อกหนึ่งไปพยายามที่จะลากคิวครับพยายามที่จะเก็บแต้มครับ12แต้มไปแล้วครับโดยทางด้านของวันนายระวังหลังโอ้ยเช็คหลังไม่ขาดครับพลอยเช็คหลังไม่ขาดเช็คหลังไม่ขาดนี่เลยครับเข้ามาแล้วทอยลากเก็บไปหนึ่ง โอ้จังหวะไม่ขาดครับเข้ามาครับได้ไป1แต้มครับแต่เสียเพื่อนไปเหมือนกันนะเข้าน่าจะเข้าไม่ทันครับตรงนี้อย่างนั้นตรงนี้ทางด้านของ จิ๋มจุดๆด้วยครับตัวนี้ทอย โอ้แล้ว SMC โดนจบอันดับที่3ไปครับหมดตี้ไปอันดับที่3เป็น SMC และ2ทีมอยู่เราก็เป็นทอย2คนครับกับทางด้านของ52เอ้าแล้วอยากจะเช็คกันได้ครับแต่โซเฟิร์สมาแล้วครับ52อันเจมิงโซเฟิร์สเดินทางกลับสายมาตรงนี้ทอยของเราไม่1ก็2ไม่2ก็1แล้วเขาเปิดของบ้านโซเฟิร์สเข้ามาน้องหนึ่งแล้วได้ไหมได้ไหมได้ไหม2 2ไม่ไหวสุดท้ายจบอันดับที่2ไปแล้วทางด้านของทอย ไหลจบมาอันดับที่1 52อัพเกมมิ่งเป็นหมุนไอ้ปุ้ยแล้วที่กดมาครับพยายามสวนขึ้นครับล้มเสาแล้วเลยพับเกมไปเรื่อยแล้วจังหวะชาร์จเข้ามาก็จะเอาคิวของหมุนอุ้ยปุ้ยครับตรงนี้ไอชิวขึ้นมาบอกขอได้ไหมพี่ตรงนี้น็อก2ไปแล้วขอสัก2แต้มแล้วเข้ามาสแนปขวายิง หงางแกเดตของไอชิวหมุนอุ้ยปุ้ยเพื่อนเติมขวามาแล้วครับตรงนี้แล้วจะชาประเด็ดไฟครับน็อกคิวตัวเอง ยังไงขึ้นขวาไปแล้วครับ จังหวะขึ้นขวาเติมขวาแล้วเดิน2แล้วตรงนี้ทางขวามาของหมุนอุ้ยปุ้ยเดินเข้ามาอีกหนึ่งน็อกเฟลล่าสตอรี่เมย์เอาไว้อยู่แล้วด้านบนจังหวะข้างบนของสตอรี่เมย์ยังไงครับแล้วได้หนึ่งน็อกเหมือนกันนะตรงนี้แต่เขาจะเอาคิวครับตรงนี้เขาง้างคิวขึ้นไปขวาครับตองคิวยังอยู่ตองคิวแล้วเมย์ออกขวาไปแล้วตองคิวซ้าย ต้องถอยลงมาก่อนครับตรงนี้เพื่อนกำลังเซตกันอยู่ก็ขึ้นไม่สุดเหมือนกันก็ได้ทางด้านของหมุนอุ้ยปุ้ยครับเข้ามา3แล้วมีคำหนึ่งก็ได้เปรียบตัวไปเล่นหนึ่งครับตรงนี้หมุนอุ้ยปุ้ย3-4ครับแล้วเพื่อนเติมหมุนอุ้ยปุ้ยเข้าเอารถเข้าขวาแล้วครับแล้วหนึ่งน็อกไปกดทางขวาล้มไป แล้วครับ อีกหนึ่งที่ยังไงแล้วเข้าชิดแล้วเขาเดินแบบนี้เขาเดินไปคู่เอาแล้วเดินคู่เอาแล้วศอกไปฮะสตอรี่เบครับตรงนี้กดไม่รอดสุดท้ายเข้ามาสวนหูให้กับเบบี้โอ้โหเกือบเหมือนกันครับโอ้แต่ต้องชมเบบี้เดี๋ยวนี้นะครับเข้าดีเหมือนกันครับโอ้แล้วเป็น DBS ก็ปังทีเดียวครับโอ้เข้าตรงกกหูก็มันเฉียดตรงชายโครงครับสรุปเข้าไหนกกหูหรือชายโครงไม่รู้พูดอะไร มีเสียงปืนด้านล่างครับ4x100จะขึ้นหรือเปล่าครับด้านล่างจุ๊บแจงเอาแล้วครับบนกับล่างล่างกับบนครับ เดี๋ยวต้องดูครับใครจะอยู่ใครจะไปแล้วเนตมาเอ้าโอ้แล้วเนตของ จุ๊บแจงครับ เนตของจุ๊บแจงหาย2เลยครับปังเดียวครับหายไปเลยครับตรงนี้จิ้มใหญ่ครับ จิ้มใหญ่กดไกลๆน็อกหนึ่งเหมือนกันสแนปโอ้แล้วได้เลยเลยครับตรงนี้โอ้เหลือคนเดียวครับเก็บคิวไหม10คิวไปแล้วก็10แต้มไปแล้วก็ทีนี้ทางจิ้มใหญ่ถอย ถอยออกขวาไปพี่สองล็อกไปดับล็อกของทอยโอ้ยเอาเรื่องละเข้าวงดีกว่าพี่เข้าโซนนะยังไงไม่โอ้นี่ละไม่ได้เข้าพี่มาเก็บคิวโอ้แล้วสแนปน็อกหนึ่งกำลังเซ็ตกันอยู่แล้วมาจังหวะโอ้ยขับรถออกนอกสวนได้มันออกนอกสวนมันออกนอกสวนขับรถออกสวนเอาโอ้ยนี่ครับโอ้ต่อให้ศัตรูครับขับออกนอกโซนไม่พอครับวิ่งจุ่มวงเล่นๆกันตรงนี้ทางด้านของทอยจิ้มใหญ่ครับโอ้โห ทางด้านของจุดใหญ่เลยนะอ่านตรงๆไม่ได้นะเดี๋ยว stream บินนะผมนะตรงนี้ขออ่านเป็นจิ้มใหญ่แล้วกันครับตรงนี้ทอย เดี๋ยว52อัพจะเข้ามาเข้มกันโดนหมุนด้วยโดนนักดาบแล้วนี่ชัยพัฒน์เป็นทางด้านของเปียวราชบังกันเราไปได้ง้างเนตบอกยังไงกูจะเนตเตงตายกูไม่คิวมึงหรอกไม่ใช่แล้วง้างเนตใส่ตัวตรงนี้ง้างลงย้อยๆแต่ไม่โดนครับไม่มีระเบียบเหมือนกันถอยมาก็ง้างไซก้าอยู่มาดิเดี๋ยวเจอกับไซก้ากู แล้วบอกขอเข้าวงดีกว่าพี่ไม่ปะทะกันแล้วโดนกดมาครึ่งรอไปแล้วก็ขออนุญาตจุ่มวงเล่นๆให้เด็กมันดูนี่ รถจับแตกแล้วสี่คนละทางขวามาแล้วสุดท้ายเป็นดากอน52อัพเกมมิ่งเคลียร์ให้ส่งท้ายจบแบบที่5ไปแล้ว4คูณร้อยยังอยู่กับเรา10 kill 10 แต้มของ4คูณร้อยอีสปอร์ตไหลเข้ามาคูณ4แล้วเบบี้ของหมุนปุ้ยไปเก็บพี่โอ๊ตอาชีบัง 9J จบแบบที่4ไปวงเข้าไปหาทางด้านของ4คูณร้อยกันแล้วง้างเกเนตของหมุนปุ้ยฮะ3ทีมก็ตรงนี้หมุนอุ้ยปุ้ยครับ4คูณร้อยสปอร์ต52อัพอีสปอร์ตครับแล้วหมุนอุ้ยปุ้ยกด52อัพแม่หมุนอุ้ยปุ้ยมาเอาจริงครับบอกเลยมีละบ้าบ้านผมเป้ เดี๋ยวต้องดูครับชิดขอบวงใกล้สุดเป็น4คูณร้อยอีสปอร์ตครับตรงนี้แล้ว52อัพเกมมิ่งนี่มีปัญหาครับเพราะโดนกด2ทางก็โดนหน้าโดนหลังก็บอกเลย โอ้แล้วเซตซาโมเข้ามาก็ดากอนกับทางด้านของ ซันเซ็ตก็จะเข้าไปก่อนแล้วดากอนขยับรถเข้ามาโอ้แล้วตรงนี้หมุนปุ้ยยังไม่เห็นเพื่อนยังไม่เติม2 4คูณร้อยไกลๆแล้วจบแจงกด52อัพล้มไปหนึ่งโดนสวนขึ้นไปกันบุกดุยปุ้ยครับไปน้องทายจุ๊บแจงขึ้นแลกกันไปกันตรงนี้ต่างคนต่างแลกบอกเลย เดี๋ยวต้องดูกันยังไง แล้วสายคือต้องเข้าเหมือนกันนะตรงนี้ทางด้านของหมุนอุ้ยปุ้ยก็ต้องเข้า ต้องเข้าพี่ต้องเข้ายังไงแล้วตรงนี้18วิกันแล้วกดขวามาหมุนอุ้ยปุ้ยน็อกอีกหนึ่ง52อัพเกมมิ่ง โอ้โหเราเข้าซ้ายไปแล้วก็บอกขอเคลียร์ได้ไหมพี่เบบี้บอกขอขยับเข้ามาเล่นในโซนก่อนตรงนี้เล่นได้เพื่อนเข้ามาเร็วเดี๋ยวกูค้ำให้ เบบี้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 ง้างเน็ตลงมาแล้ว4คูณร้อยไปล่าเก็บโซเพิร์ดของ52อัพ3ทีมก็อยู่กับนะครับ2ไหลไปอีกหนึ่งแล้วไซก้าไซก้าไซก้าของเบบี้อีลิกเข้ามาแล้วอีลิกโดนหรือเปล่าเป็นดักก็จะฉวดมาได้แม่เอาไปเฉยแต่เลือดเหลือมันน้อยพี่เลือดเหลือน้อยขอนอนก่อนดีกว่าพี่ตรงนี้เล่นสายมาแล้วเพื่อนเขาเติมเรียบร้อย4คูณร้อยเข้ามาเบบี้ไหวหรือเปล่าแล้วเนตของดากอนมาย่อๆแล้วซานเชสตรงนี้เปิดไปอีกหนึ่งก็4คูณร้อยเข้ามาแตกชัดๆไอแบงค์ยังเล่นทางกลับซ้าย แบงค์ไหลเข้ามาแบงค์ซ้ายเข้ามาแล้วบอกดากอนกดอีกหนึ่งจบแกงล้มอีกหนึ่งไปสามเหลือคนเดียวเป็นไอแบงค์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 บอกไอแบงค์บอกระวังขวาระวังขวาระวังขวาบอกใครอยู่คนเดียว ขวาสองซ้ายสองขวาสองซ้ายสองบอกง้างเน็ตง้างเน็ตหรือเปล่ายังเข้าไปได้ก็เอาให้เขาตีไปก่อนแล้วตรงนี้ยูพีคุณสียังไม่ยิงเดี๋ยวเปิดจุดแล้วมีโซเฟอร์ตั้งแต่เห็นโล่งๆแต่ไม่ยิงกันตรงนี้แบงค์ไม่ยิงนะเห็นก็แต่ไม่ยิงนะโอ้โหตาจะบอดพี่คอจะแตกไอแบงค์ไอแบงค์นิ่งนะนิ่งจัดเพื่อนบอกยังไม่ต้องยิงก็แต่เห็นโซเฟอร์แล้วนะ ซันเซ็ตก็กลับเข้าไปซันเซ็ตก็ต้องกลับซ้าย แม่ยังนอนนิ่งอยู่ครับนี่ก็เห็นแต่ไม่ยิงนะเดี๋ยวดูยังไงครับ ยังไงครับเรานอนกลางถนนโล่งๆครับโอ้โหเหลือจะเชื่อพี่โอ้นอนเป็นกบเลยครับเดี๋ยวต้องดูโอ้แล้วหมุนอุ้ยปุ้ยเหลือ2โอ้แล้วดาก้อนเหมือนจะไม่เห็นหลังก็ต้องดู ดาก้อนไม่เห็นหลังครับนี่เบบี้ไปลากเก็บอีกหนึ่งครับทางขวา และเป็น2 2 1ครับ2คนของหมุนอุ้ยปุ้ยอีสปอร์ตครับและ2คนของ52อัพเกมมิ่งอีกหนึ่งคนทางด้านของไอแบงค์ครับของ4คูณร้อยอีสปอร์ตเพจส่วนอัพเดี๋ยวดูครับจะเอาอันดับแม่เหมือนจะแล้วไม่ไงก็นอนโล่งไปหน่อยก็จะบ้าเหรอพี่นอนแบบไม่มีอะไรกั้นกันแล้วเบบี้เก็บลากหายไป400จบดับที่3ไปจ้ะ2ทีมอยู่กับเราหมุนอุ้ยเป้ยคนเดียว2คนของครับ2อัพเด้าหนึ่งแล้วว่าไซก้ายังไงมึงมาดิมึงมาดิรู้จักเปล่ารู้จักเปล่ารู้จักรู้จักจับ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  ลืมกดยิงพี่โอ้โห มือมันแข็งพี่ หน้าหนาวนิ้วมันด้านโอ้โหลืมกดยิงเฉยเลยปะโถ หมุนอุ้ยปุ้ยอีสปอร์ตอันดับที่1เป็นทับ2อัพเกมมิ่งอีกแล้วก็เก็บไป2ไก่ double เลยครับ เออ อย่าเล่นกับพี่นี่ฮะเดี๋ยวผมโชว์เองพี่โอ้เราใจวัดเลือดไม่มีครับยาไม่มียาไม่มีแล้วเขาเลือดเต็ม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 คัดสี่ไปโอ้โหมันเป็นสูตรมันเป็นแผน เอาแล้วเห็นโล่งๆพารากอน พารากอนเอ้ยเขาสวนมาโอ้ยยิงหัวไม่แตกกันตรงนี้กูจะแบงสวนมาขึ้นแต่โขไปคล้องนะตรงนี้เปิดก่อนได้แตกก็เขาไม่ได้เปิดก่อนได้เปรียบ อย่างเนตเดี๋ยวสองคนไปเอาแล้วเนตของทางด้านของเดี๋ยวดูเขาเป็นใครน่าจะเป็นเจ้าแบงค์นะ น่าจะเป็นเสียแบงค์นะเข้าไปเน็ตหนึ่งน็อกไปกันตรงนี้ทางด้านของชัยพัฒน์เดี๋ยวคนเดียวนะครับเบบี้แล้วทางขวาเสียแบงค์เข้ามาคัดสามงามๆพี่บอก ส่งไปคุยกับรากมะม่วงรากมะม่วงทำหาเอาแล้วมีรถมาด้านบนครับเดี๋ยวต้องดู เขามาหาที่เล่นครับยังไงเข้าหรือเปล่าเข้าซ้ายไปโดนเข้าซ้ายโดนเรายอดชาขับรถยังไงพี่เดี๋ยวดูว่าใครขับแล้วต้องกี้รถไปก่อนแล้วกันตรงนี้ จังหวะนี้บอกเพื่อนขึ้นดิมึงอย่าลงสิมึงอย่าลงสิมึงอย่าลงอย่าลงลงทำไมครับตรงนี้ บอกเพื่อนมันจะตายเพราะขึ้นเรือได้เหรอเพื่อน ยังครับหนีรอดไหมโอ้ ลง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 ต้องลงแล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันตรงนี้เอาแล้วนีโน่โดนไปเป็นวันนายครับที่น็อกดาวน์ไปได้เอาแล้วหนึ่งน็อกมาครับตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวดูครับ โอ้แล้วเขาเข้าชิดไหมครับเดี๋ยวดูแล้วมาแล้วก็ตรงนี้ขึ้นบนมาแล้วครับ โอ้โหแล้วขึ้นนี่ครับมาน็อกหนึ่งอย่างนี้ยังไงครับ สลิปเราตอนที่6โดนอัดท่วมเลยครับโดนโอ้โหโดนอัดไปปากกระป๋องเลยครับตรงนี้ โอ้หลุมเป็นความตายบอกเลยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมันหนีไม่ได้พี่มันโดน โอ้โหมันจะหนียังไงครับตรงนี้ โอ้นี่ก็ทอยเขาเปิดน็อกเสร็จเขาขึ้นบนเลยครับพื้นที่ได้เปรียบ โอ้เดี๋ยวดูเขาเหลือคนเดียวแล้วเราเนตของจอย เนตด็อกกี้พยายามบอกเอ้ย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 ดึงหน่อยเพี้ยนเฮี้ยวเฮี้ยวเฮี้ยวแล้วเนตอีกหนึ่งลูกเนตแล้วเข้ามาเติม ทอยวันนี้เอาจัดครับทอยเข้ามาขี่รถเหยียบเป็นกบเลยครับบอกเลยครับโอ้โหยังกระกบครับโอ้ขี่รถมาเหยียบเอากบเหมือนกบเลยครับตรงนี้ เหลือจะเชื่อตาจะบอดพี่ทอย8 kill ไปแล้วก็ตรงนี้8แต้มครับ หาย2ก็ตรงนี้มาจงกับทางด้านของกาโดนเจ็บไปเอาแล้วยังไงเอ้าโดนรถเหยียบไม่ตายครับตรงนี้โปใช้โปอมตะพี่ผมมันโปอมตะผมโปอมตะผมโปอมตะยิงแบบไม่ต้องขึ้น scope พี่จุกบอกมึงไปก่อนเลยนี่พี่ต่อให้น้องโอ้ยังไฟกับฉีกุร้อยอยู่นะครับ ATS จุกก็ยิงแบบไม่ต้องขึ้น scope ยิงไม่ต้องขึ้น scope พี่จุกยิงยังไงพี่ไม่ต้องขึ้น scope นี่ไงโอ้ไม่ขึ้น scope เป็นเหตุสังเกตได้เพื่อนบอกมึงไม่ขึ้นเหรอมึงไม่ขึ้นกูก็ไม่ขึ้นเหมือนกันเพื่อนบอกหนีดีกว่าเดี๋ยวคนเดียวเป็นบุ๋มบิ๋มก็บุ๋มบิ๋มบอกขอไฟแล้วไปทอยอีกแล้วครับพี่ทอยเข้ามาเคลียร์อีกแล้วครับ โอ้แล้วทอยวันนี้ไล่ตีอย่างเดียวแล้วก็เหลือ3คนของทอยครับ เอาจัดๆก็แล้วหลังจะเข้าครับบุ๋มบิ๋ม ยังไงแล้วเนตมา แล้วจะไหลเพื่อนเพื่อนก็จะไหลภาวะพะวงเป็นห่วงเพื่อนก็พอกันเนี่ย เดี๋ยวต้องดูครับยังไง แล้วเนตมาครับของทอยหายเลยก็ไปไล่ตีเลยครับตรงนี้ทอย อู้3คนก็จะตีเอาตีเอาก็เหลือจะเธอตาจะบอดพี่อู้แล้ว โอ้แล้วไปดัก นี่ครับวิ่งเข้าวงเหมือนกันสลิป อู้แล้วเก็บอีกหนึ่งก็11 kill ก็2คนของวันนาย อู้2คนก็เหลือกินเหลือใช้พี่แล้วเอ้าแล้วสลิปเขาเห็นกันด้านบน แล้วก็ยังไม่โกโก้บอกนอนก่อนนอนก่อนแล้วยังไงยาแหลนโล่งโอ้โหแล้วเป็นทางด้านของน้องดอกดมาล้มไปโกโก้คนเดียวโกโก้วัดสุดโกโก้วัดสุดเกินไปก็น่าจะดึงยาก่อนแล้วไหลจบไปวันนายอันดับที่11ไป มาเด็กสลิปยังอยู่กับเราครับตรงนี้ยังครบที่ครับทีมงานของเสียแบงค์ ไหลครับอ้าว โดดเข้ามา จำเป็นต้องเก็บคิวพี่มาบริกเข้ามาแล้วไทยยังล้มน็อกดาวอยู่แล้วสายมาเก็บต้นน้ำไปก่อนอ้าวแล้วดีเบสมายังน็อกดอกช็อตทันครับพี่เกือบไปเหมือนกันครับแม่วันนี้เสียแบงค์ตัวแบกครับเกมนี้เอาจริงพี่คนเดียวเก็บไป5 kill 5แต้มครับจึงกึ่งเจียงเป้งจังปังตรงปงอะเต็งเปียงกงตังหมังอะแปลว่าอะไรไม่รู้ก็พูดไปก่อน ไม่มีอะไรจะพูดไงอยู่คนเดียวไง เหมือนมึงเหวออะ โอ้เอาแล้วเนียนอยู่ในรถไม่เห็นเอ้าลงมาเห็นแล้วเอาหนึ่งน็อกไป ฟักกี้ฟักกี้ไม่รอดสุดท้ายก็โดนเก็บไปครับ เกือบเหมือนกัน 4x100เปิดโดนเปิดน็อกไปหนึ่งอะทางด้านของจุ๊บแจงโอ้แล้วไม่ได้วงนะจุ๊บแจงล้มมาแล้วก็เหลือคนเดียวก็ตรงนี้ คนเดียวของ4x100โอ้แล้ววงอัดครับพี่ต้องไหลแล้วพี่โอ้แล้วทอยไปเก็บทางด้านของแพรของสลิปทอยวันนี้มาจะจัด4x100ไหวหรือเปล่า วงมันกินเหลือ2คนนะกลับขอไปด้วยแต่คนนึงยังล้มอยู่จุ๊บแจงไม่ไหวเหลือคนเดียวแล้ว มันขึ้นไม่ได้เอาขึ้นผิดทางละอู้จังหวะขึ้นผิดเป็นเหตุสังเกตได้ อู้แล้ววงแรง 4x100ไม่น่าจะรอดวงกระดอกนี้ จังหวะขึ้นผิดก็เมาหลีกไหลไปไม่รอดสุดท้ายไหลเอ้าแล้วเพื่อนไปไหนเพื่อนเอ้า อ๋อมีชุบตัวเองละไม่ไหวแล้วก็ตรงนี้ไม่ไหวก็ไหลจบได้ที่4ไปละ4x100สปอร์ตของสาวเราครับหัวแคนของตอนที่7ครับแอนนี่ ตรงนี้ครับอยู่กับน้องเอิร์นี่ครับ2คนกันนี่จะบอกว่า11 kill นะตรงนี้ครับเสียมาลิกกับเจ้าแบงค์ไปครับ11 kill ครับแล้วก็วันนี้มาแรงแซงทางโค้งจริงๆ15 elim 15 kill 15แต้มครับทอยครับเดี๋ยวต้องดูครับพวกเขาจะปิดไก่ได้ไหม ตอนนี้มี15แต้มแล้วก็ในมือ ทางด้านของทอยเอาเรื่องเอาจัดก็อู้แล้ววงได้เหมือนจะ ได้นิดนึงนะ หรือเปล่าครับถ้ามุกก็นิดเดียวครับ จับทอยวันนี้ โซเฟีย2 elim ครับเก็บไป เอาจัดกันแล้วยังหาพื้นที่เล่นไม่ได้ครับแล้วน็อกหนึ่งของทอยครับโอ้ทอยน็อกเข้าเลยเอ้าแล้วมาคนเดียว มาขับดูครับว่ามีกี่คนออกมาเช็คให้ขาดพี่ขี่จุ่มวงเล่นๆให้เด็กมันรู้ เอาพอทุกอย่างกับนักแข่ง F1 ครับตัวนี้โอ้โหยังกลับมาได้ไปขี่ยั่วศัตรูครับผู้เล่นอย่างเก็บแรงนะ โอ้โหนี่ห้องแข่งนะจ้าทอย โอ้เล่นแบบชิวๆครับทอยโอ้เล่นเหมือนเก็บแรงก็ไปขี่เช็คศัตรูเฉยๆก็ว่ามีกี่คนปาดโทไม่ธรรมดาครับ อู้แล้วรู้แล้วก็มีน้องแอนนี่กับน้องเอิร์นี่อยู่2คนก็เพื่อนก็มาเติมเรียบร้อยรับจบเลยครับบอกตรงนี้มันมีแค่สองมีแค่สองโอ้แล้วผ่าวงเข้ามาแล้วทางซ้ายยังไงครับตรงนี้อู้แล้วไหลไปอีกหนึ่งเจ็บไปหนึ่งแต้มกันเลย16 kill ไปแล้วกันทางด้านของทอย เอาเรื่องเอาจัดก็16 kill ครับแล้วซัดมาเฟียทางซ้ายมาเฟียมันจะเหลือคนเดียวนะเหลือเดียวของจอที่5ครับเห็นเออร์นี่ทางซ้ายยิงเปล่ายิงดิยิงเปล่า เฮ้ยเลยเดียวขึ้นจากขบช้าไปหน่อยนิดเดียวเองโอ้ถ้าขึ้นแต่แรกก็โดนละยังมีไฟพี่อย่ายังมีไฟโดนไหมโดนไหมเออนี่บอกไม่ได้แดกกูล็อกตรงนี้เลยไปหน่อยเออนี่บอกของงานไงคือเราเนตของเออนี่ เนตลงเนตลงเนตของเออนี่มันไม่โดนมันยังไม่เชิงเออนี่เออนี่แล้วเออนี่บอกเอ้ยเจ้าไงกูวะเจ้าไงมึงอยู่วิ่งเข้ามาโดนเนตเฉยเลยปะโถโอ้แล้วเขาเนตเมื่อกี้เขาเนตมั่วโดนเฉยแล้วทอยก็ปิดไก่ไป เหลือจะเชื่อตาจะบอดพี่เก็บไก่ไปเฉยก็ตรงนี้ทอยต้องเก็บอยู่แล้วก็เมื่อกี้4 4 1 1อะ3 1 1อะกลับขอไปด้วยโอ้โหแล้วทอยเก็บไป18 kill 18แต้มครับตรงนี้บวกกับกินไก่ไปอีก28แต้มครับเกมนี้เหลือจะเชื่อตาจะบอดพี่